สวัสดีครับ พบกับทีมงานอวยฟุตบอล วันนี้มีข่าวสารเรื่องฟุตบอลมาฝากครับ ยูฟ่าเตือนขอแยกทางจากฟีฟ่าหลังห้ามใส่ปลอกแขน สื่อถึงความเท่าเทียมในฟุตบอลโลก สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่ากำลังรวมตัวกันเพื่อพิจารณาเรื่องการแยกตัวออกจากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ โดยมีเดนมาร์กเป็นแกนนำ และยังยืนยันด้วยว่าจะไม่เลือกจานนี่ อินฟานติโน ประธานฟีฟ่าคนปัจจุบันให้ดำรงตำแหน่งอีกสมัยอย่างแน่นอน สมาชิกยูฟ่าหลายชาติไม่พอใจการกระทำของฟีฟ่าที่สั่งห้ามไม่ให้กัปตันทีมของแต่ละชาติใส่ปลอกแขนที่มีความหมายว่า One Love ที่ใส่เพื่อสื่อถึงความเท่าเทียมกันทั้งทางเพศ เชื้อชาติเชื้อชาติ ผิวสีสีผิว ความเชื่อวัฒนธรรม อายุ และการเลือกปฏิบัติทั้งหมดในช่วงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ รายงานข่าวเผยว่าฟีฟ่าได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปที่แคมป์เก็บตัวของทีมชาติอังกฤษ หก คน ก่อนเกมเปิดสนามกับอิหร่านเพื่อตักเตือน และขู่ว่าจะลงโทษเป็นการรับใบเหลืองในทันที ถ้าหากกัปตันกัปตันทีมชาติใดใส่ปลอกแขนดังกล่าว ทำให้ประเทศในยุโรปทั้งอังกฤษ เวลส์ เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมนี และเดนมาร์ก ตัดสินใจไม่ใส่ปลอกแขน One Love ลงสนาม ข่าวสารฟุตบอลครับผม ปัญหาเริ่มเกิดแล้วยูฟ่า